สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติข้อสุดท้ายกันนะครับ ก็คือสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่สิบ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่สิบก็คือ มีสำนึกต่อส่วนรวมร่วมสร้างสรรค์สังคมครับ อย่างไรที่เรียกว่ามีสำนึกต่อส่วนรวมร่วมสร้างสรรค์สังคม การช่วยกันทำให้สังคมน่าอยู่จะส่งผลให้ทุกคนในสังคมมีความสุข ซึ่งสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ หนึ่ง คัดแยกขยะก่อนทิ้งขยะลงในถังขยะทุกครั้ง สอง ใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก สาม ใช้น้ำและไฟฟ้าในบ้านและในโรงเรียนอย่างประหยัด สี่ ไม่ทำลายทรัพย์สินของส่วนรวม เช่น ไม่ขีดเขียนบริเวณกำแพงโรงเรียน หรือผนังห้องเรียน ห้า ปลูกต้นไม้ในบริเวณบ้านและโรงเรียนให้ร่มรื่น การปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ จะทำให้ตนเองมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง จิตใจร่าเริงแจ่มใส นอกจากนี้ยังทำให้ครอบครัวเกิดความอบอุ่นและสังคมน่าอยู่อีกด้วยครับ